สวัสดีค่ะ พบกับรายการ khaoyoi news ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันนางสาวจริยาชนะนาค วันนี้รายการของเราก็ยังคงมีข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนให้มารับทราบเช่นเคยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อย โดยวันนี้นางอรอนงค์สิริชัย นายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนที่อยู่ระหว่างการกักตัวในพื้นที่หมู่ ห้า และหมู่ หก ตำบลเขาย้อย หมู่ สี่ ตำบลสะพัง และหมู่ ห้า ตำบลบางเข็ม พร้อมทั้งให้กำลังใจและให้คำแนะนำระหว่างการกักตัวตามมาตรการการป้องกันโรค สิบสี่ วันค่ะ ส่วนการติดตามและการตรวจสอบมาตรการในการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น ในวันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันนี้นางนฤมลสมบัตินิมิตร รักษาการราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับปลัดอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ ห้า ตำบลเขาย้อย เข้าตรวจสอบข้อเท็จข้อเท็จจริงกรณีแรงงานจากจังหวัดสมุทรปราการเข้ามาทำงานก่อสร้าง ภายในหอพักกิมโป้จำนวน ห้า คน โดยจากการตรวจสอบข้อมูลทราบว่าแรงงานทั้ง ห้า คนได้รับการตรวจโควิดจากโรงพยาบาลและผลการตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่ได้กำชับให้นายจ้างดำเนินการ Bubble and Seal เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลค่ะ ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้น วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน แปด ราย ได้แก่หมู่ ห้า ตำบลเขาย้อยจำนวน สอง ราย หมู่ สี่ ตำบลสะพังจำนวน ห้า ราย และหมู่ ห้า ตำบลบางเข็มจำนวน หนึ่ง ราย โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการพ่นยาฆ่าเชื้อภายในบ้านผู้ป่วยติดเชื้อยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งประเทศวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง ราย และผู้เสียชีวิตจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ราย จะเห็นได้ว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันจะต่ำกว่า สองหมื่น ราย ติดต่อกันหลายวันแล้ว แต่ยอดผู้เสียชีวิตกลับพุ่งสูงทะลุร้อยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากมาตรการในการดูแลตนเองตามกระทรวงสาธารณสุขแล้ว การได้รับการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง อย่างกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคเรื้อรัง รวมไปถึงหญิงตั้งครรภ์ค่ะโดยเทศบาลตำบลเขาย้อยได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ที่มีความประสงค์ที่จะฉีดรับวัคซีนโควิด สิบเก้า แต่ไม่สามารถเดินทางมาเองได้ โดยตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาได้พาผู้สูงอายุมาฉีดรับวัคซีนที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการพาผู้สูงอายุจำนวน สี่ รายมาฉีดรับวัคซีนที่โรงพยาบาลเขาย้อย เพื่อให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลมีเกราะป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเขาย้อย ในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยนั้น ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สามารถเดินทางเข้ามารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ที่โรงพยาบาลเขาย้อย โดยต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป หรือเป็นผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคเรื้อรังได้แก่ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคไตเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน โรคมะเร็งทุกชนิด ที่อยู่ระหว่างเคมีบำบัด รังสีบำบัด และภูมิคุ้มกันบำบัด โดยทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคอ้วนที่มีน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ หรือเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ สอง สัปดาห์ขึ้นไป และที่สำคัญต้องเป็นผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยนะคะ ซึ่งหากผู้ที่มีคุณสมบัติข้างต้นมีความประสงค์ต้องการรับวัคซีน สามารถโทรเข้ามาแจ้งได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า แปด หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาต่อกันที่ช่วงคำร้องบอกเหตุนะคะ เริ่มต้นกันด้วยการดำเนินการการแก้ไขปัญหาไหลถนนเป็นบ่อ เป็นหลุมเป็นบ่อ ในพื้นที่หมู่ สี่ ตำบลสระพัง บริเวณหน้าวัดหนองส้ม โดยเจ้าหน้าที่กองช่างได้ดำเนินการลงหินคลุกกบหลุมไหลทางบริเวณดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากลงหินคลุกบริเวณดังกล่าวแห้งสนิท เจ้าหน้าที่จะดำเนินการลงหินคลุกซ้ำ เพื่อเพิ่มความแน่นหนาให้กับไหลทางบริเวณถนนดังกล่าวค่ะ ขณะที่การดำเนินการ การเสริมไหลทางบริเวณถนนท่าเรือ ต่อเนื่องชุมชนบ้านน้อยพัฒนาหมู่ หก ตำบลเขาย้อยนั้น เจ้าหน้าที่กองช่างได้ดำเนินการ ตักดินเสริมไหลทางบริเวณดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนการตักผักตบชวาภายในคลองท่าเรือถึงบ้านน้อยนั้น วันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างได้นำเรือพายเก็บผักตบชวาในส่วนที่เครื่องจักรไม่สามารถดำเนินการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่การขุดวัชพืชคลองประดู่หมู่บางเข็มหมู่หกนั้น เจ้าหน้าที่กองช่างลงพื้นที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ ปิดท้ายช่วงคำร้องบอกเหตุด้วยภารกิจในการปรับภูมิทัศน์ในเขตเทศบาล โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการตัดหญ้าบริเวณถนนสุวรรณดำริ ช่วงบ้านน้อยถึงสถานีรถไฟหมู่หก ตำบลเขาย้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนการตรวจสอบคุณภาพน้ำแหล่งน้ำผิวดินในเขตเทศบาลนั้น เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ตรวจวัดคุณภาพน้ำผิวดินในเขตเทศบาล ซึ่งดำเนินการตรวจสอบในทุกๆปี เพื่อรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลคุณภาพน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการรายงานและวางแผนการจัดการคุณภาพน้ำให้มีประสิทธิภาพค่ะ และ เป็นประโยชน์ต่อการดูแลคุณภาพน้ำหรือควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดต่างๆ รวมไปถึงประชาชนสามารถรับรู้สถานการณ์และเข้าถึงข้อมูลคุณภาพแหล่งน้ำผิวดินได้ง่ายมากขึ้นค่ะ สำหรับการเปิดให้บริการตลาดสดเทศบาลตำบลเขาย้อยนั้น ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ทางเทศบาลตำบลเขาย้อยได้ดำเนินการทำความสะอาดตลอดทุกวัน ตลอดทุกวันศุกร์เพื่อรับรองการให้บริการพ่อค้าแม่ค้าและ พี่น้องประชาชนที่เข้าบริเข้าใช้บริการ นอกจากนี้ยังได้จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมปฏิบัติหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิประจำทางเข้าออก เพื่อให้การเปิดตลาดสดเทศบาลเป็นไปตามมาตรการการป้องกันและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ และทั้งหมดคือข่าวสารที่นำมาฝากให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันในวันนี้ หากพี่น้องประชาชนต้องการแจ้งเหตุหรือสอบถามข้อมูล สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลเขาย้อยเบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์ และมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ